เขารู้สึกยังไงกับคุณ ยังรักคุณอยู่ไหม The Ten of Wands Five of Pentacles Knight of Swords Ace of Pentacles The Emperor ถ้าจะบอกว่าเขายังรักคุณไหม บอกได้เลยว่าเขายังรักคุณ แต่เนื่องจากว่าสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตรงนี้นะคะ มันมีความเจ็บปวด มันมีความเบื่อ มันมีความเหนื่อยอยู่ในตรงนี้นะคะ มันยากต่อการที่จะทำอะไรให้มั่นคงในตอนนี้ได้ เพราะดูเหมือนกับว่าความพร้อมก็ยังไม่มี มีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ คนคนนี้นะคะ เขายังต้องการที่อยากจะทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะสร้างเงินให้มากขึ้นนะคะ รวมถึงการที่เขานั้นจำต้องเดินทาง มีเหตุจะต้องเดินทางหรือมีการพลัดพรากกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่อย่างน้อยๆในตรงนี้นะคะ เราก็ได้ทราบแล้วเนาะว่าเขาคนนี้ยังรักคุณอยู่